สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HawnStory นะคะ วันนี้หวานก็จะมาสอนเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะสำหรับ คนที่เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการทำปก YouTube ถ้าการอัปโหลดคลิปวิดีโอแล้ว แต่ว่าไม่มีปก YouTube เนี่ย มันก็จะทำให้คลิปวิดีโอของเราไม่น่าที่จะ ติดตามหรือคนก็อาจจะมองข้ามนะคะ อาจจะเป็นคลิปที่ดีแต่เนื่องจากว่าปกไม่สวย คนก็อาจจะไม่กดเข้าไปดูนั่นเองนะคะ วันนี้หวานก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆ แต่ของหวานเนี่ยมันจะเป็นอะไรแบบสไตล์แบบขี้เกียจเลยนะ เอาแบบง่ายๆรวดรัดตัดตอนแล้วก็ใช้ได้ผลจริงไม่ต้องยุ่งยาก โหลดแอปนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ แอป kinemaster สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มคุ้มมากๆกับการที่คุณโหลดแอปนี้มานั่นเองนะคะ และเดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ หวานจะมาสอนทำเอ่อ เอาลงเอาปกเนี่ยลง YouTube ลงช่องยังไงนั่นเองนะคะ แต่วันนี้มาขอนแค่วิธีการทำเอาทำปก YouTube เท่านั้นนะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เข้าไปที่แอป kinemaster นะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ตรงกลางนะคะสำหรับทำคลิปวิดีโอนั่นเอง เลือกที่ สิบหกจุดเก้าศูนย์ นะคะสำหรับทำปกคลิป เสร็จแล้วเข้าไปที่ Media ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เลือกตรงที่รูปภาพนั่นเองนะคะ คุณก็สามารถเลือกที่รูปที่ตัวเองคิดว่าอยากจะเอาลงหน้าปกนะคะ โอเคหวานก็ได้มาสองรูป อันนี้คือเทคนิคของหวานนะคะ หวานใช้ทั้งสองรูปเลยนะคะ เพื่อเป็นการง่ายการตัดสินใจ เสร็จแล้วให้สังเกตนะคะ รูปของหวานไม่เต็มจอนะ หวานก็ใช้แตะนะคะ แล้วก็ซูมให้มันตรง เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ layer นะคะ แล้วก็เขียน แล้วก็กดถูก เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนที่ฟอนต์นั่นเองนะคะ โอเค เขียนเห็นคำว่าไทยใช่ไหมคะ หวานก็เลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ออกมา หลังจากนั้นนะคะก็ไปเปลี่ยนตัวขอบนั่นเองค่ะ ตัว T นะคะ แล้วก็กดตรงนั้นนะคะ แล้วก็กดตรงที่มีสีดำๆคือสีนั่นเองค่ะ สีที่ตัวเองต้องการ หวานจะเลือกเป็นสีชมพูนะคะ หวานใช้ขอบสีชมพู เสร็จแล้วตรงนี้นะคะที่หวานวงไว้เราก็สามารถเลื่อนขนาดขอบได้นะคะ หวานใช้ประมาณ ยี่สิบสี่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงที่หวานวงเอาไว้นะคะ หวานก็จะเลื่อนให้สุดรูปเลยนะคะ ทำทีเดียวตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ มันจะง่ายสำหรับการ ทำทุกอย่างนั่นเองค่ะ แล้วไปที่ layer ทำเหมือนเดิมนะคะ เขียนแล้วก็เข้าไปที่ฟอนต์ เปลี่ยนอักษร อักษรที่หวานใช้ประจำเป็นอักษรสองตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกสี อันนี้หวานจะไม่ใช้ขอบ แต่หวานจะใช้สี ใช้ตัวเป็นตัวอักษรเลย คือเราต้องการทำให้ รูปภาพมีหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่หวานจะใช้ขอบสีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มขนาดขอบสีขาว ให้ตัวอักษรเห็นชัดเจน ทำเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนนะคะ ไปให้สุดภาพค่ะ เสร็จแล้วนะคะทำแบบนี้เหมือนเดิมซ้ำๆนะคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะใส่เอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆมันก็จะกดเข้าไปที่ layer แล้วกดตรงรูปหัวใจนะคะ เข้าไปที่เอฟเฟกต์นะคะ มันก็จะมีสติกเกอร์นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ให้เราเลือกนั่นเองนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็เลื่อนไปให้สุดภาพเหมือนเดิมค่ะ และเทคนิคที่ง่ายที่สุดสำหรับวามันใช้วิธีในการตัดนะคะ ตัดแล้วก็เลือกด้านล่างสุดนะคะ มันจะเป็นการแยกภาพนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณตัดตรงนั้นนะคะ มันก็จะเซฟภาพของเราไปในตัว คุณไม่ต้องมานั่งเซฟอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ก็ได้ภาพทั้งสองอันนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหน เสร็จแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงจะทำตามกันได้นะคะ แล้วก็ คลิปต่อไปนะคะ หวานจะสอนวิธีการเอาลง ปกในช่อง ในช่อง YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ง่วงนอนมาก ใครจะรู้ไหมว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเป็นแบบนี้